สวัสดีครับ กลับมาพบกับตัวแตก React นะฮะวันนี้ผมโจ้นะครับ กลับมากับคอนเทนต์แฟนผมเป็นประธานนักเรียนอีกแล้ว แต่ว่า EP ใหม่ยังไม่มา แต่วันนี้เขามีการปล่อย Reaction MV เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนนะฮะจากทีมนักแสดงแฟนผมเป็นประธานนักเรียน ฉะนั้นเราก็จะมาReact ซ้อน React ไปทีหนึ่ง <laughs> คือในคลิปมันจะเป็นน้องๆนักแสดงนะมา React ตัว MV เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนจาก EP 6 เนาะ ผมก็จะมา react น้องๆอีกทีหนึ่งนะฮะ <laughs> ไปดูกันเลยดีกว่าครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย
ข้ามเส้นหรือเปล่า
มากันครบเลย ลุ้นไม่ไหว
ไม่รู้อะไรทั้งนั้นเลย
เสียงดังกันตั้งแต่เริ่ม เย้
วันนี้นะครับพวกเราทุกคนจะมาดู MV เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนนะครับที่พวกเราเล่นกันไว้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับทุกคน
Cover by โฟร์ท for Star
สนุกมากเลยว่ะ
มา
ยัง
5 4 3 2
ไวมากเริ่มเท่าไหร่เพิ่มเสียงนี่ใครวะหล่อจังเลย
โอ้จ้ะ
โอ้โหไอโฟนอะไรดีโอ้โห
เฮ้ย
เอาเลยซะแล้วเลยเหรอ
เฮ้ย
เขามาไม่เต็มนะตัด
ไม่หล่อว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ชุดนี้เหมือน Squid Game เลย
เอ๊ะยังไง
เฮ้ย
หัวใจก็มา
เฮ้ยเขิน
โฟร์ลูก
เฮ้ยยังไง
ยังไง
โอ้ยมีการสปากันนิดนึงนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยข้ามเส้นหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเอาเอานะเฮ้ย
ครับ
น้องโฟร์ก็คือเกาะเจมิไนน์ไม่บ่อยนะ
ยัง
เอาจะ
วินนี่ไม่ไหวแล้ว สตางค์หล่อมากอะแต่งตัวดีจัง
ไอ้หอมแย่งซอยมากไอ้หอมโคตรแย่งสี
เฮ้ยมาแล้วนี่กูร้องอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยนี่คุณลอกเลียนแบบท่าเรานะ
อ๋อไม่เป็นไรให้เขายืมหน่อยโอเค
ไป
ไม่คิดอะไรนะที่ไม่เคยคิดเวลาที่เราใกล้ ไป
อยากกินก๋วยเตี๋ยวด้วยคนไหน
เฮ้ยเฮ้ย
เอาจะจุ่มไหมจุ่มไหมยังไงยังไงยังไง
โฟร์ลุ้นมาก
จะไม่รู้ไม่ได้
เออ เอา
อ้าว
อ้าวอ้าว
เฮ้ย
ช็อต feel ช็อต feel
โอ้โหพี่อูอะไรมัน
นี่วันนี้ผู้กำกับวันนี้
อะไรวะโอ้โหโคตรช็อต feel เลย
โอ้
อ้าวคนนี้สมหวัง
หยุดแล้วก็เพื่อน ช็อตนี้แหละ
เฮ้ยเรื่องอะไรพูดอะไรพูดอะไร กลับ
พูดอะไร
ให้กูข้ามไปหามึงหรือมึงจะข้ามมาหากู
แต่ไม่รอนะไม่รอคำตอบด้วยข้ามเลย
ไม่รอคำตอบไม่รอคำตอบแบบ
โอ้โหแต่ละคนแต่ละคน โดนไปอ่ะจะเฉลยปะ แต่ไม่น่าโดนนะ ถ้าโดนก็โดนตรงเนี้ยถ้าโดนก็โดนแก้ม
ไม่รู้อะไรทั้งนั้นเลย
เพราะว่าน้องก็หันแบบหันอย่างนี้ไง
แค่นี้โดนไหมคุณว่า
ไม่บอกไม่บอก
งั้นก็ทำให้ดู
คิดกันเอาเองอ่ะ
ทำให้ดูหน่อย
ที่ยิงโดนยิงโดน
ที่จริงโดน
ทำให้ดูหน่อย
โดนเหรอ
ขอรู้ได้ไหมไม่ใช่เลยโดนตรงนี้ไงโดนมุมนี้
ใช่ไหมโดนตรงนี้
ไงอ่ะคือมองภาพไม่ออกอ่ะอยากมองใกล้ๆอ่ะ
ไม่โดนตรงนี้นี่
เพื่อนกัน
เพื่อน เพื่อนชมมาก ขายของมาเนี่ย
ไอ้เจมมันเขินไอ้เจมมันเขินไม่เขินมีเพื่อนกันกลัวอะไร มีแค่นี้
พร้อมชงมาก
ดูข้างหลังกล้องเลย
วงการเป็นไงคะ MV
ไอ้พร้อมแย่งซีน ผมบอกเลยทุกคนไปดูนะเห็นหน้าไอ้พร้อมว่าคุณต้องจับตาจะดูจิ้มไหน
อ๋อใช่ พร้อมคือแบบหน้าแข็งมาก
ไว้อย่าขยับเยอะแล้วอย่ากระพริบตาอยู่แค่นี้เลยไม่น่าตามึงเบิก ยังไม่ได้บอกความรู้สึกเลยไม่ใช่เหรอความรู้สึกแล้วก็ชอบคู่ไหนสุดอ่ะ
ชอบคู่ผมสิ
เออ
คู่ผมดีสุดแน่นอน
มันเหมือนจะไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหมมันเหมือนจะล่มแต่ว่า
แต่มันก็มาใหม่
มาใหม่สุดท้ายอะไรเงี้ย มัน fulfill เหมือนกันนะ
เราจะดู MV นี้กันไปแล้วนะครับ ก็ไปดูซีรีส์เราด้วยนะครับ My School President นะครับแฟนผมเป็นประธานนักเรียน มีทั้งตินกัน มีทั้งปอทิวสนมีทั้งทุกคนอ่ะทุกคนเลย
บอกเลยมีฉากแค่นี้แล้ว
ใช่ไหม
ฟินแล้วใช่ไหม
ฟินละอ่ะในซีรีส์ฟินอีก
ฟินกว่านี้อีก
Oh my god man
ก็ฝากทุกคนไป
แยกกันพูดไม่ไหว
แค่จิ้มแจ่วแต่ในซีรีส์
จิ้มแจ่วน้ำจิ้มไหมลูก
อ๋อโอเค
จิ้มแจ่วกับจิ้มแจ่ว
ฝากก็จะคมงมตั้งนานก็ฝากด้วยนะครับ
อะไรวะเนี่ย
สองทุ่มครึ่งนะครับ GMM 25 นะครับ
ครับผม
เจอครับ
ครับผม
เอ๊ะหมดแล้ว
ครับ
ครับผม
อุ้ยน้องโฟร์ทหลับตาเอาไปลุกเอาดีๆเดี๋ยวนะขอหยุดดีๆก่อน
ก็ฝากด้วยนะครับ
เอ้ยอย่างเงี้ยแหละอ่ะจบแล้วฮะ <laughs> จริงก็ไม่มีอะไรมากมาดูน้องๆเลี้ยง MV ตัวเองนะเอ้ยแต่เสียดายเขาตัดมาไม่เต็มอะแต่ก็เข้าใจเขาคงอยากให้ไปดูตัวเต็มแหละก็ไปปั่นวิวตัวเต็มมาได้เนาะจะได้แบบเป็นการปั่นวิวด้วย เพราะว่าเพลงซีรีส์เนี้ยจริงๆ MV ทะลุล้านไปหลายเพลงแล้วนะ นะฮะแล้วก็รีบไป ดูการช่วยน้องๆปั่นวิวนะฮะ วันนี้ก็มาดูความสนุกสนานแหละไม่มีอะไรช่วงคั่นเวลาแล้วกันนะในการรอ EP 7 ใช่ไหมในจริงก็คือวันพรุ่งนี้แหละ EP 7 on นะฮะ ก็นั่นแหละครับสนุกสนานนะฮะบรรยากาศเนาะนี่ชุดน้องๆนี่คือวันนี้ใช่ไหม วันที่ไปวันที่เขาไลฟ์ปะไลฟ์ EP 6ใช่ไหมอ๋อใช่เพราะวันนั้นเขาไลฟ์เสร็จแล้วเขาน่าจะดูด้วยกัน แล้วก็น่าจะ react ตัว MV ต่อเลยน่าจะเป็นอย่างนั้น นะฮะ โอเคเท่านี้ฮะหอมปากหอมคอให้หายคิดถึงน้องๆนะ แล้วก็รอดู EP 7 กันพรุ่งนี้ นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากไว้เลยนะฮะทางช่องมีทำกิจกรรมแจกตัว พ่อปู่ก็คือหมอนนะหมอนชินชิล่าที่เอามือสอดได้อะพ่อปู่มี2รางวัลนะครับ กติกาไปดูใน คลิป React EP 6 ของช่องนะครับกะในคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้เขียนไปแล้วนะฮะนี่ก็คือแค่ให้ กดไลค์กดsubscribe แหละครับแล้วก็คอมเมนต์ เกี่ยวกับตัว การแสดงของน้องน้องโฟร์ทน้องเจมิไนน์นะครับว่าชอบฉากไหนอะไรยังไงกันบ้างก็ไปเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวจะตอนนี้ยังเล่นได้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะจับสลากนะครับผู้โชคดีในคลิป React EP 7 นะครับก็คือพรุ่งนี้แหละจริงแล้วนะฮะฉะนั้นใครยัง ไม่ได้ร่วมสนุกก็ไปร่วมสนุกได้นะครับ นะฮะเจอกันนะผมวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย